สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเป็นเนื้อเรื่องของ Genshin Impact ตั้งแต่เริ่มกันเลยนะครับผมก่อนจะเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เรื่องเริ่มต้นจากตัวเรานั้นเนี่ยระหว่างที่เราเดินทางไปยังต่างโลกกับพี่ชายของเรานะครับเราถูกเทพองค์นึงเนี่ยขัดขวางเอาไว้นะครับเทพเจ้าองค์นั้นเนี่ยพยายามฆ่าเราทั้งคู่นะครับผมเราเนี่ยรอดมาได้แต่ว่าพี่ชายของเราเนี่ยไม่รอดนะครับผม เรื่องราวที่เล่ามานี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เราเล่าให้ไพมอนเด็กสาวผู้มีพลังวิเศษเวทมนต์คนหนึ่งได้ฟังนะครับผมหลังจากที่เราได้ช่วยไพมอนขึ้นมาจากน้ำนะครับผมไพมอนเลยอาสาที่จะช่วยหาพี่ชายของเราให้นะครับผม โลกที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผมไพมอนแนะนำว่าเป็นโลกของตีเวียดนะครับผมตีเวียดเนี่ยเป็นโลกที่มีธาตุอยู่ทั้ง7ธาตุนะครับผมซึ่งก็มีธาตุเป็นธาตุลมธาตุหินธาตุไฟธาตุน้ำธาตุธรรมชาติธาตุหิมะแล้วก็ธาตุไฟฟ้านะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยไพมอนก็ได้พาเราไปที่รูปปั้นของเทพเจ้าของธาตุทั้ง7นะครับผมซึ่งรูปปั้นที่เรากำลังจะไปนี้เนี่ยเป็นรูปปั้นของเทพเจ้าที่ควบคุมธาตุลมนะครับ หลังจากที่เราแตะรูปปั้นไปแล้วเนี่ยธาตุลมก็ผสมผสานเข้ากับตัวเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม ซึ่งตัวไพมอนเองก็ยังงงเลยเพราะว่ามีคนน้อยคนมากนะครับผมที่มาจากต่างโลกแล้วก็ธาตุลมยอมรับแบบง่ายๆเหมือนเรานะครับผม
As much because they worship
หลังจากเราได้พลังของธาตุลมมาแล้วเนี่ยไพมอนก็จะพาเราไปที่เมืองแห่งสายลม Mondstat ที่ไพมอนจะพาเราไปที่เมือง Mondstat เนี่ยเป็นเพราะว่าคนในเมือง Mondstat นะครับผมเป็นคนที่มีพลังวิเศษอยู่เยอะซึ่งบางคนเนี่ยก็มีพลังวิเศษที่จะพอหาพี่ชายของเราให้เราได้นะครับผม ระหว่างทางเนี่ยเราได้เจอกับมังกรตัวใหญ่ยักษ์บินผ่านข้ามหัวเราไปนะครับ และระหว่างทางที่เราเดินต่อไปเนี่ยเราเจอกับเด็กหนุ่มชุดเขียวคนหนึ่งยืนคุยกับมังกรตัวนั้นอยู่เด็กคนนั้นเนี่ยพยายามบอกให้มังกรใจเย็นๆแล้วก็ไม่ต้องกลัว ทางเราและไพมอนเนี่ยก็อึ้งกันไปใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าการที่ใครจะคุยกับมังกรได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีพลังวิเศษสูงมากเลยนะครับ
Hair, thanks. To a dragon?
ระหว่างที่เราแอบมองอยู่นั้นเนี่ยพลังธาตุลมที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยก็ทำให้มังกรตัวนั้นตกใจแล้วก็บินหนีไปและเด็กหนุ่มชุดเขียวคนนั้นเนี่ยก็ใช้พลังวิเศษของเขาวาร์ปหนีตามมังกรไปด้วย แต่หลังจากมังกรตัวนั้นเนี่ยบินหนีไปแล้วมังกรตัวนั้นได้ทิ้งเป็นเศษหินสีแดงเอาไว้ซึ่งเราก็ได้เก็บเศษหินนั้นมาด้วยนะครับ
So
ระหว่างทางเราก็เจอสาวชุดแดงมาขัดขวางทางเราไว้นะครับผม เธอแนะนำว่าเธอชื่อแอมเบอร์เธอเป็นหนึ่งในอัศวิน Knight of Favonius นะครับและเธอก็จะพาเรากับไพมอนเข้าไปที่เมือง Mondstat ระหว่างทางเราก็ได้เจอกับกลุ่มชนเผ่าฮิริเชลแอมเบอร์ก็สงสัยมากเลยนะครับผมว่าทำไมฮิริเชลเนี่ยถึงเข้ามาใกล้เมืองมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เรากำจัดค่ายของฮิริเชลอันนั้นเสร็จแล้วนะครับผมแอมเบอร์ก็อธิบายว่าเหตุผลที่พวกฮิริเชลเข้ามาใกล้เมืองมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามังกรสตอมเทเลอร์ได้ทำลายร้านค้าแล้วก็ไล่ผลไม้ของชาวเมืองไปหมดเลยนะครับผมทำให้เมือง Mondstat เนี่ยเสียกำลังทหารจำนวนมากนะครับผมไปกับการป้องกันเมืองนะครับผม หลังจากที่เราเดินเข้ามาในเมือง Mondstat เนี่ยบรรยากาศในเมือง Mondstat ค่อนข้างเงียบเหงานะครับผมร้านค้าอะไรก็ปิดกันหมดเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้คนในเมืองเนี่ยปิดร้านหนีมังกร Stormterror กันนะครับ แอมเบอร์ก็เล่าว่าที่เมืองรอดมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าจีนหัวหน้าหน่วยอัศวินนะครับผมได้ช่วยเมืองเอาไว้ เพื่อเป็นการขอบคุณที่เราและแอมเบอร์เนี่ยได้ช่วยกันทำลายป้อมฮิลิเชลได้นะครับผมแอมเบอร์เนี่ยพาเราไปที่สูงๆของเมืองและแอมเบอร์เนี่ยก็ได้ให้เป็นอุปกรณ์ Wind Glider กับเรานะครับผมซึ่งอุปกรณ์นี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่คนใน Mondstat นิยมใช้กันเพื่อเดินทางไปไหนมาไหนกันนะครับผม หลังจากที่เราลองใช้ Wind Glider ที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยอยู่ดีมังกรที่เราเจอในป่านะครับผมก็บินกลับมาเพื่อจะตีเมือง Mondstat มังกรตอนนั้นได้เสกพายุเข้ามาถล่มเมืองทั้งเราแล้วก็แอมเบอร์แล้วก็ไพมอนเนี่ยพยายามวิ่งหนีพายุกันนะครับแต่ว่าเราเนี่ยพลาดโดนพายุพัดขึ้นไปกับมังกรด้วยแต่ยังดีที่เราใช้อุปกรณ์ Wind Glider ที่แอมเบอร์เพิ่งให้มาได้ทันนะครับ หลังจากที่เราบินอยู่กับมังกรสักพักเนี่ยเสียงปริศนาได้ช่วยเราเอาไว้นะครับผมด้วยการให้พลังในการยิงมังกรกับเรา มังกรตัวนั้นโดนเรายิงจนเจ็บนะครับผมและมังกรก็บินหนีไป เรารอดมาได้นะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆล่อนกลับมาลงที่เมือง Mondstat หลังจากที่เราล่อนลงมาได้เนี่ยชายคนหนึ่งได้ยืนปรบมือให้เราอยู่นะครับแอมเบอร์ก็แนะนำว่าชายคนนี้เนี่ยก็คือเคย่ากัปตันของอัศวินในเมือง Mondstat ทั้งสองคนเนี่ยก็พาเราเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการของอัศวินเพื่อพบกับหัวหน้าหน่วยอัศวินที่รอเราอยู่นะครับ แล้วเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการของอัศวินแล้วก็เจอกับจีนหัวหน้าหน่วยอัศวินและลิซ่าบรรณารักษ์ห้องสมุด ลิซ่าได้เล่าว่าเธอได้เจอพลังของ Stormterror ที่วัดร้างแห่งหนึ่งหน่วยอัศวินจึงส่งเราเนี่ยไปที่วัดร้างนั้นนะครับแล้วก็เมื่อเราเข้าไปในวัดกับแอมเบอร์เนี่ยเราก็เจอกับกลุ่มฮิลิเชลที่รอดักเราอยู่หลังจากที่เรากำจัดกลุ่มฮิลิเชลหมดแล้วเนี่ยเราเดินต่อไปยังสุดทางของวัดนะครับผมและได้เจอกับลมหายใจของมังกรที่เป็นแหล่งพลังงานให้กับมังกรนะครับ แอมเบอร์ก็ได้บอกว่าไอ้ลมหายใจของมังกรนี้เนี่ยตามประวัติของมันเนี่ยมันจะมีอยู่4อันนะครับแล้วเข้าไปในวัดที่มีลมหายใจมังกรอันที่2กับเคย่าหลังจากที่เราทำลายลมหายใจมังกรอันที่2ไปแล้วเนี่ยไพมอนก็บอกเคย่าว่าไพมอนเห็นวัดที่มีลมหายใจมังกรอีกอันอยู่แต่เคย่าก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการเองนะครับทั้งเราและไพมอนเนี่ยก็เลยเดินออกจากวัดไปแต่ว่าหลังจากที่เราออกจากวัดไปแล้วเนี่ย เคย่าก็รู้สึกว่ามีคนแอบมองเราอยู่นะครับซึ่งคนคนนั้นก็คืออบิสเมดผู้อยู่เบื้องหลังการย้ายเข้ามาใกล้เมืองของกลุ่มฮิลิเชลนะครับอบิสเมดพยายามจะฆ่าเคย่าแต่ก็มีชายผมแดงคนหนึ่งเนี่ยใช้พลังดาบไฟกำจัดอบิสเมดตัวนั้นไป เราไปเดินทางไปยังวัดที่ 3 กับลิซ่านะครับหลังจากที่เราทำลายลมหายใจมังกรในวัดนั้นไปแล้วเนี่ยลิซ่าก็ได้เล่าว่าชื่อของมังกร Stormterror นะครับผมก็คือดาวารินจริงๆแล้วเนี่ยดาวารินเนี่ยครับควรจะมีหน้าที่ปกป้องเมือง Mondstat แต่ก็น่าจะเป็นเรื่องของที่โดนคนเกลียดนะครับผมทำให้ดาวารินเนี่ยหันมาทำลายเมืองซะเอง หลังจากที่เราออกไปจากวัดแล้วเนี่ยพายุในเมืองเริ่มเบาลงผู้คนในเมืองเริ่มออกมาใช้ชีวิตนะครับผมร้านค้าในเมืองก็เริ่มกลับมาเปิดกัน หลังจากที่เรากลับมาในเมือง Mondstat แล้วเนี่ยเราได้แอบเห็นจีนยืนคุยกับกลุ่มฟาทุย
To this point in the
กลุ่มฟาทุยก็ขู่จีนว่าถ้าจีนไม่สามารถแก้ไขปัญหาของ Stormterror ได้เนี่ยฟาทุยก็จะเข้าควบคุมเมืองแทนกลุ่มอัศวินนะครับ จีนก็ได้เล่าว่าฟาทุยมาจากเมืองสแนสนายาที่มีเทพเจ้าน้ำแข็งควบคุมอยู่
Cryo.
ซึ่งเทพเจ้าน้ำแข็งเนี่ยก็พยายามควบคุมเทพเจ้าธาตุลมนะครับฟาทุยก็อยากจะเข้าควบคุมเมือง Mondstat ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนแล้วก็กลุ่มอัศวินนะครับผมจะต้องรีบแก้ไขปัญหาก่อนที่กลุ่มฟาทุยเนี่ยจะเข้าควบคุมเมือง Mondstat ได้ หลังจากเรากลับไปที่ศูนย์บัญชาการของหน่วยอัศวินแล้วเนี่ยเราได้นำหินที่เราเจอที่มังกรตัวนั้นทิ้งไว้นะครับผมให้กลุ่มอัศวินได้ดู หลังจากที่ลิซ่าได้เก็บหินนั้นไว้ตรวจสอบนะครับผมแต่ว่าลิซ่าเนี่ยก็สังเกตได้ว่าหินก้อนนี้เนี่ยก็จะทำปฏิกิริยากับคนที่มี vision นะครับผมด้วยความที่เราสามารถใช้พลังธาตุได้โดยไม่มี vision นะครับผมลิซ่าก็เลยมอบหินก้อนนี้เก็บไว้กับเรา แต่ไพมอนก็นึกได้ว่าตรงที่เราเจอหินสีแดงเนี่ยเรายังได้เจอชายชุดเขียวด้วย และไพมอนก็ได้เหลือบเห็นชายชุดเขียวคนนั้นนะครับผมกำลังวิ่งไปที่ไหนสักแห่ง เราได้ตามชายชุดเขียวไปที่ใจกลางเมืองชายคนนั้นเนี่ยได้ดีดพิณให้กับคนในเมืองฟังนะครับผม แล้วก็ได้เล่าเรื่องของเทพเจ้าองค์หนึ่งเนี่ยที่ใช้พิณควบคุมมังกรได้ มังกรโดนคนในเมืองเกลียดจนพิณเนี่ยไม่สามารถควบคุมมังกรได้อีก หลังจากชายคนนั้นแสดงจบเนี่ยชายชุดเขียวคนนั้นนะครับผมก็จำได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำให้มังกรบินหนีไปชายคนนั้นได้แนะนำตัวนะครับผมว่าเขาชื่อเวนติ เราก็ได้นำหินที่เราเก็บเอาไว้นะครับผมให้เวนติดู แต่กลายเป็นว่าหินนั้นนะครับผมได้กลายเป็นสีฟ้าซะงั้นเลยเวนติก็อธิบายว่าหินที่เราได้เนี่ยเป็นน้ำตาของดาวารินนะครับผมเวนติได้ไปที่ต้นไม้ของวินไลส์นะครับผมระหว่างที่เราคุยกับเวนติอยู่เนี่ยก็มีปีศาจลงมาขัดขวางเรานะครับผมหลังจากที่เรากำจัดปีศาจแล้วเนี่ยเวนติก็เล่าต่อนะครับผมว่า Abyss Mage เนี่ยได้เป่าหูดาวารินนะครับผมให้หันมาทำลายเมือง แผนของเวนติก็คือเข้าไปขโมยพิณที่เก็บไว้ในโบสถ์ที่เมือง Mondstat นะครับผมเพื่อนำพิณมาหวังที่จะใช้ควบคุมดาวารินได้อีกครั้งเวนติก็เลยเข้าไปคุยกับซิสเตอร์ที่โบสถ์แต่ว่าซิสเตอร์เนี่ยก็ให้เราไปเอาเอกสารอนุญาตจากกลุ่มอัศวินมาก่อนนะครับเวนติก็ไม่มีทางเลือกเลยนะครับผมเขาก็ได้บอกไปว่าเขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งสายลมซิสเตอร์ก็งงไปเลยนะครับผมแต่ว่าซิสเตอร์เองก็ไม่เชื่อใช่ไหมแล้วก็ไล่เวนติออกไปแต่ว่าซิสเตอร์เนี่ยก็ไม่ได้บอกนี่ว่าพิณไม่ได้อยู่ในโบสถ์นะครับเวนติก็เลยรอเวลาตอนกลางคืนเนี่ยแล้วส่งเราย่องเข้าไปขโมยพิณออกมาหลังจากที่เราเข้าไปที่ห้องใต้ดินของโบสถ์เนี่ยเรานะครับเกือบจะได้พิณอยู่แล้วแต่ว่าก็มีนักเวทคนหนึ่งนะครับผมชิงเอาพิณจากเราไป เราโดนคนในโบสถ์จับได้นะครับผมแล้วเราก็บินหนีออกมาจากโบสถ์มาที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เราได้เจอกับดีลุกที่เป็นเจ้าของร้านเหล้านะครับเราก็ขอให้ดีลุกเนี่ยพาเราขึ้นไปนั่งชั้นบนนะครับผมดีลุกก็เลยสงสัยว่าทำไมไม่นั่งโต๊ะหน้าร้านนะครับผมเวนติก็เลยทำเป็นไม่สนใจแล้วก็พาเราหนีขึ้นไปชั้น2นะครับ ผ่านไปสักพักเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่โบสถ์เข้ามาในร้านเหล้านะครับผมเพื่อถามหาคนที่ขโมยพิณนั่นก็ทำให้เรารู้ว่าดีลุกนะครับผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มอัศวินเหมือนกันหลังจากเจ้าหน้าที่โบสถ์ออกไปจากร้านแล้วเนี่ยเราได้ลงไปนั่งคุยกับดีลุกนะครับผมดีลุกก็เปิดใจกับเราว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยถูกกับกลุ่มอัศวินสักเท่าไหร่นะครับผมเวนติก็เลยเล่าสิ่งที่เราเพิ่งไปทำมานะครับผมด้วยความที่ดีลุกเนี่ยไม่ค่อยถูกกับกลุ่มอัศวินสักเท่าไหร่นะครับผมดีลุกเนี่ยก็เลยให้เราหลบอยู่ในร้านเหล้าของเขาได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผมว่าดีลุกเนี่ยที่ยอมช่วยเราเนี่ยเป็นเพราะดีลุกไม่ถูกกับอัศวินหรือว่าเป็นเพราะว่าเวนตินะครับเล่นพิณเป่าหูดีลุกอยู่นะครับผม หลังจากที่เราคุยกันเสร็จเนี่ยดิลุกก็ได้พาจีนเข้ามาเพื่อวางแผน แต่ด้วยความที่กลุ่มฟาทุยเข้ามากดดันจีนขนาดนี้นะครับผมทำให้แผนที่เราจะต้องทำเนี่ยจะต้องทำอย่างลับๆนะครับผมดิลุกก็เดาว่าที่ฟาทุยเอาพินไปนะครับผมก็น่าจะเอาพินเนี่ยไปให้เทพเจ้าน้ำแข็งที่เขาบูชากันอยู่นะครับผมเพื่อเข้าควบคุมเทพเจ้าลม ทีมอัศวินเลยส่งเราเข้าไปที่วัดร้างที่เป็นที่กบดานของกลุ่มฟาทุย เราได้เค้นหาพินจากกลุ่มฟาทุยนะครับผมจนเราได้เจอพินอยู่ที่ห้องสุดท้าย เราฆ่าคนที่เฝ้าห้องนั้นอยู่นะครับผมแล้วเราก็พินเนี่ยไปคืนเวนติ แต่เหมือนว่าพินเนี่ยจะยังใช้เรียกดาวารินไม่ได้นะครับผมเพราะด้วยความที่พินเนี่ยไม่ได้ใช้งานมานานทำให้พลังธาตุลมในพินเนี่ยหมดไปนะครับแต่เวนติเนี่ยก็นึกได้ว่าเราเนี่ยยังมีน้ำตาของดาวารินอยู่ เราได้เอาน้ำตานะครับมาลองใช้กับพินดูนะครับผมพินก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่เหมือนว่าพลังในพินเนี่ยยังไม่พอที่จะเรียกดาวารินกลับมานะครับผมกลุ่มอัศวินได้ส่งเราเข้าไปที่เก็บหีบน้ำตาดาวารินในที่ต่างๆนะครับผมหลังจากเราได้น้ำตามาครบแล้วเนี่ยเราเอาน้ำตาของดาวารินมาชำระล้างแล้วก็ใส่พลังของน้ำตาเข้าไปในพินนะครับผม เวนตีก็อยากจะใช้พินรีบๆเรียกดาวารินกลับมานะครับผมแต่การเรียกมังกรเข้ามาในเมืองเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเวนตีนะครับผมก็เลยอยากได้ที่สูงๆหรือว่าที่ที่มีทะเลเพื่อที่จะให้เสียงของพินนะครับลอยไปไกล กลุ่มอัศวินเลยเลือกที่จะไปเรียกดาวารินที่เหวสตาร์สแนที่เราเจอไพมอนครั้งแรกนั่นแหละครับหลังจากที่เราเข้าไปรวมกันที่เหวแล้วเนี่ยเวนตีก็ได้ดีดพินเรียกดาวารินขึ้นมาดาวารินบินพุ่งออกมาจากเหวนะครับผมแต่เวนตีเนี่ยพยายามคุยกับดาวารินแล้วนะครับผมแต่เวนตีเนี่ยก็เสียจังหวะโดนอบิสเมดยิงพินจนพังเลยนะครับทำให้เรารู้ว่าอบิสเมดเนี่ยแหละสามารถควบคุมดาวารินได้แล้วนะครับผมและอบิสเมดก็สั่งให้ดาวารินบินหนีออกไปนะครับ เวนตีเสียใจมากนะครับผมแต่ด้วยความที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมด้วยความที่พินของเราเนี่ยพังไปแล้วก็เพราะฉะนั้นแผนต่อไปของกลุ่มอัศวินคือการไล่ล่ามังกรดาวารินอย่างเดียวเลยนะครับผม แต่หลังจากที่อบิสเมดกลับไปที่ฐานทัพของเขาแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นพี่ชายของเรานะครับผมควบคุมอบิสเมดอยู่
Your Highness, your humble servant returns. When your homeland returns to this world, we shall revel in its glory. Exactly do
วิธีสุดท้ายของกลุ่มอัศวินในการหยุดดาวรินก็คือต้องเข้าไปที่ Storm Tailor Lair ที่เป็นที่อยู่ของดาวรินนะครับดีลุกได้ติดตามกลุ่มอบิสเมดที่อยู่ใกล้ๆดาวไวนารีนะครับผมแล้วก็ได้ไปกำจัดอบิสเมดตรงนั้นเนี่ยเวนตีก็รู้สึกถึงพลังที่ปล่อยออกมาจากตัวอบิสเมดตัวนั้นนะครับผมซึ่งพลังนั้นเนี่ยเป็นพลังที่ใช้ในการตัดการเชื่อมต่อระหว่างเวนตีกับดาวารินนะครับ
Vicinity of the winery.
เวนตีก็ได้ใช้พินทำลาย barrier ของ Storm Tailor Lair เพื่อที่จะเข้าไปหาดาวารินนะครับผมเราปีนขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดของหอคอย Storm Tailor Lair นะครับผมแต่พอเราขึ้นไปถึงชั้นบนสุดของหอคอยเนี่ยกลายเป็นว่าทางเข้าที่เราจะเข้าไปหาดาวรินนะครับโดนปิดด้วยพลังเวทอะไรสักอย่างอยู่ เราเลยลองเอาชิ้นส่วนที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมไปลองใส่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งดู เราชิ้นส่วนไปใส่ในเครื่องของ Storm Tailor Lair ใกล้ๆจนครบนะครับผมจนเราสามารถเข้าไปหาดาวารินได้ เราก็ได้บินตามดาวรินไปนะครับผมเวติเนี่ยก็บอกให้เรายิงอุปกรณ์สีม่วงที่ใช้ควบคุมดาวรินอยู่ หลังจากที่เรายิงอุปกรณ์สีม่วงบนตัวดาวรินไปสักพักเนี่ยพื้นที่เรายืนอยู่นะครับผมก็แตกลงกลุ่มอัศวินเนี่ยก็เริ่มจะตกกันนะครับผม แต่โชคดีเนี่ยที่ดาวดินเนี่ยครับบินกลับมารับเวนติแล้วก็กลุ่มอัศวินได้ทัน เวนติเนี่ยก็ไม่อยากให้ดาวดินนะครับผมไปรับคำสั่งของ Abyss Order แต่การที่จะมารับคำสั่งของเวนติคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้อิสระอะไรมากมายใช่ไหมเวนติก็เลยให้พลังธาตุลมกับดาวดินแล้วก็ปล่อยดาวดินเป็นอิสระไปนะครับผม
Is this the power of the Anemo Archon? But I am no longer part of the Four Winds.
Even if that's so, you still protected us regardless. Now spread your wings of freedom and go with my blessing.
And let them know that they are safe.
กลุ่มอัศวินได้กลับมาที่เมือง Mondstat แล้วก็จีนเนี่ยก็ได้เขียน
To them, it seems Stormterror attacked Mondstadt out of nowhere,
ประกาศแก้ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับชาวเมือง Mondstat กับ มังกรสตอมเท
and then vanished just as quickly.
เลอร์นะครับผม
They must be finding the whole ordeal very confusing.
However, winds change their course. Someday, they will blow towards a brighter future.
เราได้กลับเข้าไปหาแอมเบอร์ที่ประตูเมืองเนี่ยแอมเบอร์ก็เล่าว่าระหว่างที่เรานะก็กลุ่มอัศวินเนี่ยออกล่าดาวลินกันอยู่ กลุ่มฮิลิเชลเนี่ยก็กำลังจะบุกเข้ามาที่เมือง Mondstat นะครับผม แอมเบอร์ก็คาดว่าน่าจะเป็น Abyss Order นี่แหละที่จะสั่งให้กลุ่มดาวลินบุกเมืองนะครับผมแต่อย่างดีที่แอมเบอร์เนี่ยวางกำลังป้องกันเมืองได้ทันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ดาวลินเป็นอิสระแล้วนะครับผมแอมเบอร์ก็เลยค่อยๆรื้อแผงกั้นหน้าเมืองออก แล้วก็จะไปหาของกินกับเรานะครับผม เรากับแอมเบอร์เนี่ยไปถึงร้านอาหารนะครับผมซึ่งเคย่าเนี่ยก็ไปรอเราหน้าร้านอาหารแล้ว เคย่าบอกว่าตอนที่เราแล้วก็กลุ่มอัศวินออกไปล่าดาวลินกันอยู่เนี่ยเคย่าได้นั่งรออยู่ที่เมืองนะครับผมและเคย่าเนี่ยก็ได้เห็นชายคนหนึ่งนะครับผมย่องเข้ามาในเมืองเนี่ยเคย่าก็เลยไปแอบฟัง Abyss Order คุยกันนะครับผมเคย่าก็บอกว่า Abyss Order นะครับผมยังมีหัวหน้าอยู่ซึ่งเขาเรียกกันว่านายท่านนะครับผมซึ่งนายท่านที่ว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่ชายของเรานั่นแหละหลังจากที่เรานั่งกินไก่กับแอมเบอร์เสร็จนะครับผมแอมเบอร์ก็บอกว่าจีนเนี่ย
Barbara, the deaconess of the church.
รออยู่ที่โบสถ์ เราเนี่ยเข้าไปที่ โบสถ์นะครับผมแล้วก็เข้าไป
She is here to retrieve the Holy Lyre de Himmel.
เจอบาบาร่า เวนตีเนี่ยเอาพิณคืนไปให้บาบาร่านะครับแต่ว่าพิณเนี่ยก็พังไปแล้วจากที่โดน Abyss Mage ยิงใช่ไหมบาบาร่าเนี่ยก็เสียใจมากนะครับผมเวนตีก็เลยใช้เวทเนี่ยที่ทำให้เหมือนพิณนะครับกลับมาใช้การได้ แต่ว่าเวนตีเนี่ยก็แอบกลับมากระซิบที่หลังนะครับผมว่าเดี๋ยวพิณมันก็กลับมาพังเหมือนเดิมนั่นแหละ เวนตีก็วิ่งหนีออกมาจากโบสถ์นะครับผมแต่เวนตีเนี่ยก็พลาดนะครับผมโดนกลุ่มฟาทุยเนี่ยลอบทำร้าย และหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มนั้นเนี่ยก็คือซิกนอร่านะครับผมซิกนอร่าเนี่ยได้ยิงน้ำแข็งใส่ขาของเวนตีนะครับเวนตีเนี่ยพยายามจะหนีออกมานะครับผมแต่ก็โดนซิกนอร่าเนี่ยพุ่งเข้ามาแล้วก็ขโมยอุปกรณ์อันนึงนะครับผมที่เรียกว่าโนซิสไป
<sighs> So, this is a gnosis. Wouldn't be caught dead wearing this ugly thing in public.
Venti!
Well, we have what we came here for. Come, before our dear Favonian friends arrive. Leave nothing for them to find.
และเวนติกับเรานะครับผมก็โดนเตะจนสลบไปเลยนะครับแต่อย่างนี้ที่บาบาร่าได้ออกมาช่วยเราได้ทันนะครับผมบาบาร่าเนี่ยได้ใช้พลังธาตุของเธอเนี่ยครับช่วยเราขึ้นมาเนี่ยแต่บาบาร่าก็บอกว่าเวนตินะครับผมฟื้นขึ้นมาก่อนเราเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีไปที่สัญลักษณ์ของ Mondstat นะครับผมทำให้เรารู้ทันทีว่าเวนติเนี่ยหนีไปที่ต้นไม้ที่เวนติชอบไปยืนรักษาตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้นั้นนะครับผม เราตามไปจนเจอเวนติ ที่ยืนรักษาตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผมเรา
So you noticed.
เลยเดินเข้าไปถาม
This isn't something I'm meant to discuss with
เวนติเรื่องของ Gnosis ที่ซิกโนล่าขโมย ไปนะครับผม
ordinary people. Foci that only a small minority of people possess.
เวนติก็ อธิบายว่า Gnosis เนี่ย มันก็แค่ vision นั่นแหละครับแต่ว่า Gnosis เนี่ยเป็นอุปกรณ์ธาตุที่ของเทพเจ้าเขาใช้กันนะครับผม
They use these visions to channel elemental power.
เราเลยถามต่อว่าซิกโนล่าเนี่ยมาจากไหนนะครับผมเวนติก็ได้เล่าว่ามัน เกิดขึ้นจากว่า
Her name is Signora,
เทพเจ้าน้ำแข็งที่ซิกโนล่าอาจจะบูชาอยู่เนี่ยอยากได้พลังธาตุลมนะครับผม
number 8 of the Harbingers. She and the rest of the Harbingers have been given godlike executive authority by the Tsaritsa of Snezhnaya, nation of Liyue.
เทพเจ้าน้ำแข็งเลยให้พลังของซิกโนล่าแล้วก็ส่งซิกโน ล่ามาขโมย Gnosis ไปจากเวนตินะ ครับ เวนติเลยแนะนำให้เราเข้าไป ที่เมืองลีเย่เพื่อ
The Geo Archon who reigns there,
ที่จะหาพี่ชายของเราต่อนะครับผมซึ่งเมืองลีเย่นะครับผมเป็นเมืองของ
unlike me, administrates his entire region personally.
เทพเจ้าธาตุหินนะครับผมซึ่งเทพเจ้าธาตุหินเนี่ยที่คุมเมือง
He only descends once per year to give his divine predictions,
ลีเย่อยู่เนี่ย จะออกมาปีละครั้งเท่านั้นนะครับผมเพื่อ วางแผนการ
which set the direction for Liyue for the rest of that year.
พัฒนาให้กับเมืองลีเย่ เวนติเนี่ยก็บอกว่าเทพเจ้าธาตุหินเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับผมถ้าเราช้าเนี่ยเราจะต้องรอไปอีก1ปีเลยนะครับผมไพมอนก็เลยบอกให้เรารีบไปเลยนะครับผมแล้วได้บอกลาเวนติแล้วก็กลุ่มอัศวินคนอื่นๆเนี่ยแล้วก็เดินทางต่อไปยังเมืองลีเย่นะครับผม
One moment, Windborne Albion.
การเดินทางของเราในเมืองลีเย่เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเนี่ย
Yep,
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
Traveler.
ช่องผมแล้วก็
As you set off on your journey once again,
เจอกันตอนต่อไปสวัสดีครับ ผมบ๊ายบาย
you must remember.
Part of the Four Winds.
Even if that's so, you still protected us regardless. Now spread your wings of freedom and go with my blessing.